คนทรงเนี้ย ลองฝากสักสามข้อว่าทำไงถึงจะลดน้ำหนักได้อย่างเงี้ยค่ะ
แรกก็คือปรับเรื่องอินซูลินค่ะใช้วิธีการ fasting ที่สองคือเรื่องอาหารค่ะก็คือเราก็ควรจะเลือกอาหารที่มันเหมาะกับ
อืม
type ฮอร์โมนของเราอะค่ะ
ต้องดูว่าไทยเราเหมาะที่จะทานอาหารอะไรแล้วก็ควรระวัง
ใช่ ใช่
เรื่องอาหารอะไรถูกปะคะอืม
ใช่ ก็อาจจะไม่ได้ต้องอดทุกอย่างแต่ว่าก็กินอย่างมีสติ
<laughs> ซึ่งยากมากใช่ไหม
มากนิดนึงเอาแต่แต่แต่ดีกว่าอดกินไปเลยค่ะคิดว่าอย่างนั้นอย่างที่สามก็ควรต้องออกกำลังกายด้วยไหม
อ่ามันก็คือ
อืมใช
ก็ออกกำลังกาย
การการ
่
ใน
ใช้พลังงานที่เคลื่อนไหวให้ร่างกายมันเหมือนกับมีการเคลื่อนไหวไม่ให้เครียดแต่การออกกำลังกายเนี่ยสำคัญก็คือคนตีความผิดเยอะเนาะคือ
ใช่ ก็ต้องออกกำลังกายให้พอดี
คุณย่า บอกเหมือนในคอร์สเนี่ยจะบอกว่า คอร์สคุณย่าเน้นเรื่องความสมดุลกับพอดีนะคะทุกอย่างมันมี range ของมันเนาะอย่างออกกำลังกายเนี่ยสามสิบนาทีกำลังดีเกินปุ๊บเครียดแล้วกล้ามเนื้อหายนะคะอ่าแต่ไม่ออกเลยนอนอยู่เฉยๆนอนอยู่เฉยๆร่างกายก็เครียดนะคะนั่งเฉยๆร่างกายก็เครียดนึกออกปะคะคือนั่งเฉยๆร่างกายก็เครียดออกกำลังกายหนักไปร่างกายก็เครียดคือเราต้องรู้ความพอดีของการใช้ร่างกายนะคะให้ให้เหมาะสมแล้วร่างกายเราก็จะมีสุขภาพที่ดีไม่ใช่แบบ hardcore จนเกินไปแบบออกกำลังกายจน ฮอร์โมนเครียดขึ้นใช่ไหมคะกล้ามเนื้อก็หายไปอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ได้จากครูธัญญาวันนี้คือเรื่องของอารมณ์ค่ะก็คือหมายถึงว่าเรื่องนี้แหละว่าอะไรที่ทำให้ชีวิตเราไม่เครียดอ่ะก็คือบางคนเราอย่างจอยอาจจะออกกำลังกายแต่บางคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายจะชอบนอนนั่งเฉยๆก็ได้เพราะฉะนั้นความสุขตรงนั้นเนี่ยมันก็คือทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายเรารู้สึกว่ามันไม่เครียดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ไม่เครียดเนี่ยภาวะเนี้ยมันก็จะทำให้เอ่อการปรับสุขภาพครั้งนี้เรามันดีด้วยค่ะ
อ่า ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะเบื้องหลังของมนุษย์น่ะมันคืออารมณ์เนาะทุกอย่างอะค่ะที่อยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือการทำงานสำเร็จอะมันคืออารมณ์หมดเลยนะคะมันไม่ใช่เรื่องเรื่องอื่นเลยถ้าเราอารมณ์ดีมีความสุขอะค่ะมีความรู้ที่ถูกต้องด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเราอารมณ์ดีมีความสุขแต่แบบ กินจนแบบว่าป่วยอะค่ะยังไงมันก็ป่วยอยู่ดีถูกปะคะมันก็ไม่ในที่สุดเราก็ไม่ได้มีความสุขจริงอะค่ะแต่ว่าถ้าเราอารมณ์ดีมีความสุขแล้วก็หาความรู้แบบในที่ถูกทางค่ะมันจะทำให้เราปรับ สุขภาพเราได้ระยะยาวแล้วก็ ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะสุขภาพเนี่ยสำคัญมากๆเนาะพอยิ่งมีอายุ ไปเรื่อยๆอะค่ะเลยว่ามันลำบากใครจะมาดูแลเราใช่ไหมคะ <laughs> เราต้องดูแลตัวเองนะคะแล้วก็รักษาร่างกายสุขภาพให้แบบ สดใส